ทำนายฝัน ฝันเห็นตัวเองจมน้ำ ใครที่ชอบมีปัญหากับญาติผู้ใหญ่ในบ้าน ช่วงนี้ไม่ควรพาคนนอกเข้ามาบ้าน เพราะจะเกิดเรื่องได้ง่าย ให้ระวังเรื่องสุขภาพของคนที่บ้าน เพื่อนหรือผู้ที่คุณคุ้นเคยเป็นอย่างดีจะทำตัวห่างเหิน ความรัก คนโสดอาจจะมีเรื่องรักซ้อนเข้ามาสอดแทรกให้ยุ่งยากใจได้ ไม่ควรเปิดใจรับใครใหม่ๆในตอนนี้ เพราะอาจจะทำให้คุณคิดมาก ช่วงนี้หากคุณคิดจะมีกิ๊กระวังโดนจับได้ ดวงการงานการเงิน อย่าให้ใครยืมเงิน ช่วงนี้อาจมีโอกาสโดนเชิดเงินสูง ต้องคิดตรึกตรองให้ดีก่อน ช่วงนี้รายรับรายจ่ายอย่าให้คนอื่นดูแลให้ เพราะอาจจะโดนโกงเงินได้ง่าย ในช่วงเดือน2เดือนนี้ คุณมีเกณฑ์ต้องใช้เงินมากเป็นพิเศษ ดังนั้นควรประหยัดซะหน่อยก็จะได้ไม่เดือดร้อน เลขเด็ดฝันเห็นตัวเองจมน้ำ 52 62 72 78 80 616 ให้ paper doll channel ทำนายฝันให้คุณนะคะ ขอบคุณค่ะ